การสร้างผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมรุ่นใหม่ของภาคเหนือ Northern Innovative Startup Thailand หรือ NIST สู่การสร้างโอกาสทางธุรกิจและความยั่งยืนในระดับประเทศและสากล ปัจจุบันกลุ่มผู้ประกอบการใหม่หรือสตาร์ทอัพในประเทศไทยนั้น มีจำนวนมากถึง ห้าร้อย ราย และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้กลุ่มสตาร์ทอัพเหล่านี้ยังสามารถระดมทุนจากนักลงทุนหรือ วี ซี โดยคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้สูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทจนถึงปัจจุบัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ใช่ว่าทุกรายจะประสบความสำเร็จเสมอไป จากสถิติพบว่าจำนวนสตาร์ทอัพหรือผู้ประกอบการรายใหม่ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ ประสบกับความล้มเหลวจากการทำธุรกิจในครั้งแรก โดยสาเหตุหลักๆนั้นมาจาก หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ยังไม่เป็นที่ต้องการของตลาด สอง การวางแผนทางการตลาดยังไม่ดีพอ สาม เงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจยังมีไม่เพียงพอ และ สี่ ขาดทีมงานที่เข้มแข็ง ภาคเหนือนับว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการสร้างกลุ่มสตาร์ทอัพ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอันดับสองของประเทศไทย ทั้งนี้เนื่องมาจากมีปัจจัยหลายอย่างที่เอื้อต่อการทำงานของกลุ่มสตาร์ทอัพให้มีศักยภาพสูง เช่น มีแหล่งทรัพยากรทางด้านบุคลากรและทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การทำธุรกิจสำหรับกลุ่มผู้ประกอบการใหม่มูลค่าสูง หรือสตาร์ทอัพในปัจจุบันให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนั้น ต้องมีการสร้างนวัตกรรม โดยการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เข้ามาใช้ในการสร้างธุรกิจ เพื่อให้เกิดคุณค่า สร้างความแตกต่าง แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ และความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศ ดังนั้น สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน สำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ และหอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือ อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ ได้เล็งเห็นความสำคัญและตระหนักถึงโอกาส เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการธุรกิจรุ่นใหม่ในภาคเหนือ จึงได้จัดตั้งโครงการการสร้างผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมรุ่นใหม่ของภาคเหนือ Northern Innovative Startup Thailand หรือ NIST โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างผู้ประกอบการที่มีศักยภาพในการทำธุรกิจสูง แต่ยังขาดการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างรวดเร็วและยั่งยืน โดยมีกลุ่มธุรกิจเป้าหมายคือ หนึ่ง ไอ ที Software and Digital Content สอง Medical Spa and Wellness สาม Smarttourism และ สี่ กลุ่มธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง กลไกการสร้างและส่งเสริม Northern Innovative Startups ผ่านกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรม three Day Startup กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้วิถีชีวิต ความเป็น Startup พร้อมกับได้ลองแนวคิดมาวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ในการสร้างธุรกิจในอนาคต กิจกรรม eight Weeks Coaching กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เน้นการสร้างผู้ประกอบการใหม่ ให้นำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้ามาใช้ในการสร้างธุรกิจที่มีความแตกต่าง และเข้มแข็ง อีกทั้งยังได้เรียนรู้การประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างครอบคลุม จากวิทยากรที่มีชื่อเสียงระดับชั้นนำของประเทศไทยและต่างประเทศ กิจกรรม Feasibility Bootcamp กิจกรรมที่ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้ทำแผนศึกษาความเป็นไปได้ พร้อมรับคำแนะนำและเทคนิคต่างๆ จากผู้เชี่ยวชาญและพี่เลี้ยง ในการเตรียมความพร้อมก่อนนำเสนอแผนความเป็นไปได้ และผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้แก่ที่ปรึกษาต่อไป กิจกรรม Feasibility Pitching กิจกรรมที่ผู้เข้าร่วมโครงการต้องมานำเสนอแผน เพื่อขอรับทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ในกลไกการส่งเสริมให้เกิดธุรกิจขึ้นจริง รวมถึงมีสิทธิ์เข้าร่วมการสร้างเครือข่ายและพันธมิตรทางธุรกิจในระดับประเทศและต่างประเทศอีกด้วย หากคุณเป็นผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการ Northern Innovative Startup Thailand หรือ NIST สามารถเข้าไปดูรายละเอียดคุณสมบัติเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นอร์เทิร์นอินโนเวทีฟสตาร์ทอัพ ดอท คอม โดยภายในระยะเวลา สี่ ปี NIST คาดหวังว่าจะสร้างผู้ประกอบการนวัตกรรมใหม่ที่มีศักยภาพสูงในภาคเหนือ รวมอย่างน้อย สองร้อยสี่สิบ ราย โดยมีมูลค่าธุรกิจเฉลี่ยอย่างน้อยรายละ สิบ ล้านบาท และสามารถส่งผลกระทบต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท